สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำมันแกวผัดหมูสามชั้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็หั่นแครอทก่อน ถามว่าผัดมันแกวทำไมต้องใส่แครอทเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะมันแกวค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้สักประมาณ 300 กรัมนะคะ ก็ประมาณสัก3หัว ปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือกเสร็จสับเรียบร้อย เราก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ความหนาพอประมาณนะคะ หั่นเหมือนแครอทเลย หั่นประมาณนี้นะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ นี่ ทานแบบกรอบๆนะคะ ต่อมาค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็จะใช้ประมาณสัก 3-4 ต้นนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าต้นใหญ่เราก็สามารถลดปริมาณได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมวันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมสับแล้วก็จะได้ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ สับพอถูกอกถูกใจได้ที่นะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบเราต้องเตรียมให้เรียบร้อย ต่อมานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับวัตถุดิบของเรา หมูสามชั้นค่ะ หั่นชิ้นพอคำนะคะ ชิ้นพอคำของพี่กาญจน์ก็ประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ชามพักเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยามว่างๆเพื่อนๆจะได้ไปลองทำดูนะคะ อาหารแบบอร่อยบ้านๆของเราก็มีนะคะ มันแกวของเรา 600 กรัมค่ะ หมูสามชั้นนะคะ 300 กรัมค่ะ หั่นชิ้นพอคำนะคะ กระเทียมสับ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะ ต้นหอมก็ประมาณสัก 3-4 ต้น เราก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ แครอทก็ประมาณ150 กรัมนะคะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำมันแกวผัดหมูสามชั้นของเราก็ครบเรียบร้อย จะช้าอยู่ใหญ่ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงผัดก่อน พอผัดเหลืองได้ที่นะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์เทน้ำมันออกนิดนึง ทีแรกพี่กาญจน์จะผัดเปล่าๆก็กลัวติดกระทะมากเกินไป อันนี้เราใช้น้ำมันช่วยนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันออกหน่อยนึง ที่เหลือเราก็จะเอาไว้ใส่กระเทียมลงผัดนะคะ การเอาน้ำมันใส่นี่ เอาน้ำมันออกแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงผัดเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้สุกหอมนะคะ ส่วนหมูสามชั้นเราก็ตะล่อมไว้ข้างหนึ่งก่อน ผัดกระเทียมให้สุกหอมๆสักนิดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาหมูสามชั้นลงคั่วต่อค่ะ แล้วก็คั่วกับหมูสามชั้นเลยนะคะ เพิ่มความหอมยิ่งขึ้น เราใส่แครอทก่อนเลยค่ะ เพราะว่าแครอทจะสุกช้า เติมน้ำนิดหน่อยนะ ถ้ามีน้ำซุปเราก็ใส่น้ำซุปได้ค่ะ แล้วก็ใส่มันแกวของเราลงผัดเลยค่ะ อันนี้นะคะ รสชาติของเราก็จะเผ็ดร้อนนะพริกไทยนิดๆนะใส่นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ น้ำมัน ซีอิ๊วขาว โอ้พูดผิดพูดถูก แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ ตามด้วยนะคะ ต้นหอมค่ะ ผัดอีกสักนิดสักหน่อย ก็เป็นอันสุก นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสับเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานแบบกรุบกรอบกรุบกรอบ เนื้อมันแกวก็หวานฉ่ำๆอร่อยสุดฟิน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ มันแกวผัดหมูสามชั้นของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะยามว่าง อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ